ได้เมาส์ได้คีย์บอร์ด ได้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครบทั้งหมดทั้งปวงได้หมดเลย 15,500 บาท ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะ และวันนี้เรียกว่ารีวิวแล้วกันกับเซ็ตคอมราคาประหยัดประมาณสัก 15,000 อย่างเงี้ยแต่ว่าได้ทั้งหมดนี้ไปเลยเครื่องพร้อมจอพร้อมเมาส์คีย์บอร์ดแถมฟรีตัวรับ Wi-Fi iHAVECPU อาจจะเคยไลฟ์เครื่องละหลายส่งหลายแสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราจัดเซตนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนหรือว่าคนที่ทำงานทั่วไปแน่นอนครับ คนที่ทำงานทั่วไปก็มีเช่น Google Facebook YouTube หรือเปิดคอมไม่ได้เฉยแล้วนอนเล่นโทรศัพท์ก็มีดังนั้นเนี่ย 15,500 เราจะได้อะไรกับเครื่องนี้กันบ้าง เริ่มจาก CPU ก่อนนะครับ CPU ตัวนี้จะไม่ใช่ i3 ครับ แต่เป็น Pentium มันเป็น CPU ที่หลาย ๆ คนมองข้ามว่ามันจะใหม่ลงใหม่แรง เอ๊ะมันอย่างงู้นมันอย่างนี้หรือเปล่า Pentium ทุกซีรีส์นั้นพัฒนามาตลอด ไม่ใช่ Pentium ธรรมดาด้วย Pentium Gold ตัวนี้เลยครับ G6405 ถ้า Gen 10 จะเป็น G6400 แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Refresh Core กล่องมันจะเป็นกล่องใหม่สีฟ้า พกมา 4.1 GHz 2 core 4 thread ถ้าความแรงนั้นมันก็จะประมาณ i3 Gen 6 Gen 7 คือมี 2 core 4 thread ทำอะไรได้บ้าง Google Netflix YouTube เรียนออนไลน์ได้ ทำงานออนไลน์ได้ Zoom ได้ ใครทำงานที่ต้องแบบประชุมบ่อยๆ ใช้โปรแกรม Zoom บ่อยๆ หรือว่า Google Meet บ่อยๆ อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะใช้ CPU ตัวนี้ในการทำงานได้ ดังนั้น CPU ตัวนี้จะเป็นหัวใจหลักของคอมพิวเตอร์ตัวนี้นั่นเอง ส่วนประกอบต่างๆ นั้นสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้อ้อการ์ดจอไม่มีนะครับ เซตนี้เหมาะสำหรับออนไลน์โดยเฉพาะโดยจะใช้ตัว on board ของ CPU แทนคือ Intel UHD Graphics 610 นั่นเอง เราไปถึงเมนบอร์ดกัน เมนบอร์ดก็จะเป็นตัวเริ่มต้นอย่าง ASUS Prime H410M-K ทั้งหมดนี้ผมลืมบอกครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปีพร้อมบริการหลังการขายตามแบบฉบับของ iHAVECPU มี On-Site Service เสียเคลมให้ทั้งหมดเลย ASUS Prime H410M-K ตัวนี้สามารถที่จะอัปเกรด CPU ได้ สมมติซื้อเซตนี้ไปปุ๊บ เฮ้ย มันไม่แรง อัพ CPU เป็น i3 ได้ อัพ CPU เป็น i5 ได้ สูงสุดผมว่าน่าจะได้ถึง i5 10400 เผื่อบางครั้งมีงบประมาณเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะซื้อ i3 i5 ไปใส่แทนตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรดตอนนี้เลยก็ได้ 15,500 ผมมองว่าเครื่องมันอยากได้แรงกว่านี้งบผม 17,000อ่ะ เฮ้ยสักพันกว่าบาท คุณก็ได้ i3 ไปใช้ นี่คือสมมติให้ฟัง สล็อตแรม 2 สล็อต ใส่แรมสูงสุด 64 กิก ตัวแรมนี่ผมให้เป็นพื้นฐานจาก Hikvision ตัว U10 ตัวนี้ขนาด 8 GB bus 1666 MHz 8 กิกเพียงพอต่อการทำงานทั่วไปถ้าสมมติอยากเล่นเกมอะไรเงี้ยก็เพิ่มเป็น 16 กิกก็ได้พร้อมยัดการ์ดจอตัวนี้เข้าไปตู้จบสามารถที่จะเล่นเกมได้นี่คือแรมขนาดเดิมๆ 8 กิก Power Supply Antec Atom V550 นี่คือ Power Supply รุ่นที่ iHAVECPU ใช้บ่อยที่สุดนั่นเอง 1 คือราคามันไม่แพง 2 คือประสิทธิภาพมันคุ้มค่าคุ้มราคา มันไม่มี 80 plus ก็จริง แต่ว่ามันการันตีด้วยยี่ห้อ Antec Antec เนี่ยทำได้ถึง 80 plus plus 80 plus ไทเทอะไรอย่างงี้ 550 วัตต์จ่ายไฟ 12 โวลต์ 45.8 แอมป์ถือว่าเยอะมากนะครับ ใส่การ์ดจอได้สูงสุด ถ้าถามผมว่าตัวไหน ผมให้ประมาณ 1650 Super หรือว่า 1660 อะไรแบบนี้ SSD หรือว่า Storage นั้นในการทำงานทั่วไปนั้น ถ้าเราไม่ได้ลงเกมหรือลงโปรแกรมหนักๆอะไรอย่างนี้ เพียงพอต่อการใช้งานกับ Hikvision Minder ตัวนี้เป็น SSD แบบ SATA ขนาด 240 กิกแล้วก็ Read Write ขนาด 500 เมกะไบต์เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ หรือว่าจะย้ายฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นั่นเอง ในเซตนี้ 15,500 เนี่ยมีจอด้วย 17 นิ้วครับแอดแอดไม่ใช่ 19 นิ้วแอดแอดไม่ใช่ฮะ 21.5 นิ้วแอดแอดก็ไม่ใช่ฮะ อันนี้คือ 24 นิ้ว 24 นิ้วไม่พอฮะ เป็น 24 นิ้วจากยี่ห้อ LG ในโมเดล 24 MK430 ขนาดหน้าจอเนี่ยเห็นไหมฮะ 24 นิ้วเพียงพอต่อการใช้งาน panel เป็นแบบ In Plane Switching หรือว่า IPS ให้สีที่เที่ยงตรงนั่นเอง พร้อม refresh rate มากถึง 75 Hz เป็นจออีกสุดคุ้ม แล้วก็เป็นขนาดหน้าจอที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป คือขนาดนั้นพอดีพอดี ได้จอด้วย ได้เมาส์ ได้คีย์บอร์ด ได้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ครบทั้งหมดทั้งปวงได้หมดเลย 15,500 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมจอที่อยู่หลังผมนี้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง CPU Z ตรงนี้นะจะโชว์ว่า โอ้โห นี่เป็นสีทองเลยฮะ Pentium Gold ครับที่ขึ้นตรงนี้คือ G6500 นี่คือน่าจะเป็นตัวครอบครัวของมันนะครับ G6405 4.1 GHz Comet Lake 4 Meg ครับ 2 Core 4 Thread ฮะ Max TDP กินไฟต่ำครับ 58 วัตต์เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวเมนบอร์ด ASUS Prime H410M-K ก็ตรงหมด Memory ก็จะเป็น8 GB แบบซิงเกิลเพราะเราใส่แถวเดียวก็คงเป็นซิงเกิลแล้วก็ graphic card ก็จะเป็น Intel UHD Graphic 610 ตรงนี้ คราวนี้อุณหภูมิเห็นไหมฮะ นี่ผมใส่ sink เดิมนะครับ นี่ครับ ใส่ sink เดิม heatsink เดิมๆ เดี๋ยวเราลอง stress CPU ดู ก็ถือว่าไม่ร้อนก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดอะไร เดี๋ยวเราลองเข้าเว็บดูครับ เข้า iHAVECPU โอ้หน้าใครวะเนี่ยโอ้ คือมันโหลดไวอะเอาจริงๆป่ะจะช้อปปิ้งเคสสักอันหนึ่งอย่างเงี้ยก็กดซื้อโอ้นี่ไวมากเลยนะ ก็ลื่นเลยนะ YouTube อะไรอย่างเงี้ยเข้าช่องนี้ครับ นี่ฝากไปกด subscribe กันด้วยนะครับใน YouTube iHAVECPU ถ้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะดู YouTube ได้ แบบไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลย ดู Netflix ดูอะไรได้ทำงานออนไลน์ได้ ในระหว่างที่การทำงานแบบที่เราเล่นเฉพาะในพวกแบบ Google Chrome สมมติผมเปิดประมาณสัก5แท็บเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำงานกันยังไงบ้าง ถ้าเปิด Chrome ประมาณ 5 แท็บเนี่ยเราก็จะใช้ Memory ประมาณสัก 50% ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเปิดแท็บได้ประมาณสัก10 แท็บ10 แท็บก็เยอะนะครับนี่คือการทำงานแบบทั่วไป Office Word อะไรอย่างนี้มันได้อยู่แล้วคราวนี้ถ้าเราต้องการทำงานจริงๆนี่คือ Adobe Premiere Pro ครับผมใส่คลิปผมเข้าไปนะครับเรา import ไฟล์เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะ preview ได้นะครับเราก็ลากเส้นได้ว่าเราดูช่องไหนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าอาจจะมีสะดุดบ้างก็ด้วยพลังของ CPU มันแค่นี้เองแต่ถามว่าพอทำงานได้ไหมก็ถือว่าที่จะทำงานได้แต่อาจจะต้องรอโหลดนิดนึงด้วยราคาที่เครื่องมันแค่ประมาณ 15,000 เท่านั้นเองแล้ว 15,000 นี่ได้ทั้งเครื่องด้วยฮะเครื่องพร้อมจออีกต่างหากฮะพร้อมคีย์บอร์ดไฟ Export ล่ะลอง Export ดูปุ๊บผมจะลอง Export คลิป 12 นาที Full HD ดูซิว่ามันใช้เวลา remaining ประมาณเท่าไหร่ ใช้เวลาในการ Export ไฟล์เฉลี่ยประมาณสัก 2 ชั่วโมง มันก็ถือว่านานมันก็นาน แต่ถ้าเทียบกับราคามันก็ไม่สูง แต่ว่าถ้าข้ามไปใช้พวก i3 i5 i7 อะไรเงี้ยมันก็ต้องเร็วกว่านี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูการเล่นเกมกันแล้วสำหรับ Counter Strike Global Offensive ครับ เล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ได้เล่นทำไม
เพราะว่าเห็นเลยว่าถ้าเอาไปเล่นเกมพอได้
พอได้
แต่อันเนี้ยคือแบบกระตุกถ้าเล่นคือหงุดหงิดนะพี่
โอเค ถ้า Full HD ครับ ลองเล่นดู ก็จบกันเรียบร้อยแล้ว เล่นเกมก็คือ Fortnite พอได้ เล่น Minecraft พอได้ แต่สูงกว่านั้นก็คงต้องใส่การ์ดจอใส่ CPU ที่แรงกว่านี้อย่าง i3 หรือไม่ก็ 1050 Ti ยังไงเซตนี้ก็ขอให้เป็นทางเลือกแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเซตที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกัน ลูกค้าได้ทั้งเครื่องได้ทั้งจอได้ทั้งเมาส์ได้คีย์บอร์ดพูดง่ายคือผมขอโต๊ะกับรูปลั๊กไฟครับ ก็สามารถที่จะเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันที ทุกอย่างอัปเกรดได้ตามต้องการยังไงฝากเครื่องนี้ไปด้วยกับ iHAVECPU นะครับฝากทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ